สวัสดีค่ะ มื้อนี้โทมัสมาออกกล้องนำ เพราะว่าแม่นหยังน้องว่าน้องสิไปช้อปปิ้งในเมือง ปกติแล้วโทมัสสิบ่ค่อยได้ไปกับน้อง ส่วนมากสิเป็นจูเลีย สิบ่ค่อยเห็นจูเลียออกกล้องแม่นบ่สิบ่ค่อยเห็น เพราะว่าเขาอายจ้ะเขาใหญ่ขึ้นแล้วเขาอาย เขาบ่อยากเข้ากล้อง เขาบอกว่าจักสิเฮ็ดโตจั่งใดเฮ็ดบ่ถูกจั่งซี้นะเพราะว่าเขาบ่ได้เข้าคลิปกับน้องโดนแล้วตั้งแต่ว่าโทมัสก็สิง่ายๆแหน่จักหน่อย มื้อนี้เราจะไปไหนวันนี้ ซูเปอร์มาร์เก็ต you จะไปซื้ออะไร
Doritos.
เขาชอบกินจ้ะมักกิน กินกับอะไร กินกับอะไรโทมัสจะกินกับอะไรครีมชีสใช่ไหม
Cream cheese, yes.
อือฮึจ้ะจะเป็นคล้ายๆกับชิปคล้ายๆกับอีหยังก็เลบ้านเฮาเป็นประมาณนั่นล่ะคล้ายๆกัน ก็เลยว่ามื้อนี้เขาสิเป็นคนถือของที่น้องเคยประกาศหาคนดูแลโทมัสตอนนี้ได้แล้วจ้ะครูเพิ่นจัดการให้ Every Monday you go with
Tommy.
Tommy จ้ะ
In the school bus.
อ่าจ้ะนั่นแหละทอมมี่ ทอมมี่สิดูแลโทมัสทุกวันจันทร์จ้ะวันจันทร์ Monday, every Monday. Where you go?
Kodori.
โคโรรีจ้ะสิมาโคโรรีพาร์คสิพาโทมัสขี่รถเมล์หลังจากนั้นกลับโรงเรียนพาโทมัสไปกินข้าวเขาสิพยายามซอยโทมัสขึ้นรถเมล์จ้ะให้ซอยเจ้าของนั่งรถเมล์ไปไสมาไสได้จังซี้นะมันก็มี headphone ให้โทมัสปิดบัดยาม You see the baby? โทมัสสิมีปัญหาเกี่ยวกับเสียงเด็กน้อยจ้ะเกี่ยวกับเด็กน้อย baby เสียงที่มันดังๆอ่ะเพราะว่าโทมัสสิมีปัญหามากๆเลยเกี่ยวกับเสียงเด็กน้อยไห้จ้ะเด็กน้อยฮ้องเด็กน้อยไห้คือคนบ่ happy โทมัสจะบ่มักเลย เพราะฉะนั้นน้องสิมี headphone เอา headphone ติดเห็นบ่ที่เป็นปกติของเขาที่ปิด headphone เดี๋ยวน้องสิมื้อนี้หรือมื้ออื่นนี่แหละเดี๋ยวน้องสิพยายามมาสอนโทมัสเฮ็ดกับข้าวมี1ปีที่ผ่านมาน้องบ่ได้ให้โทมัสเฮ็ดกับข้าวเพราะว่าห้องครัวมันบ่ทันได้เรียบร้อย แต่ว่าตอนนี้ใช้ได้แล้วตั้งแต่ว่าเพิ่นต้องมาเฮ็ดแผ่นกระจกติดให้แล้วก็ห้องน้ำสองห้องเพิ่นติดแล้วตอนนี้ ตอนนี้พาสเตอร์อยู่บ้านจ้าเพิ่นสิมาฟ้าวเฮ็ดให้เฮาเพิ่นสิเคลียร์งานให้มันแล้ว เพราะว่าน้องขออีกห้องหนึ่งห้องหน้าบ้าน เพราะว่าแม่ย่าสิมาช่วงคริสต์มาสน้องก็เลยว่าน้องสิจัดการให้มันแล้ว Today you go shopping with mommy and then you help me, right? Carry bag, yeah.
น้องสิพาโทมัสไปซูเปอร์มาร์เก็ต เพราะว่าบางครั้งน้องสิพยายามเว้าภาษาอังกฤษกับเขา เขาสิฟังภาษาไทยรู้เรื่องอยู่ แต่ว่าบางครั้งน้องต้องเว้าภาษาอังกฤษกับเขาไปนำจั่งซี้นะจ้ะ น้องก็เว้าบ่เก่งดอก ตั้งแต่ว่าน้องก็ฝึกจ้ะ ฝึกไปเรื่อยๆ เว้าไปโลด ผิดถูกมันไม่เป็นอะไร คนรอบข้างเขาพร้อมที่จะช่วยเราจ้ะ เนาะ มันบ่แม่นภาษาเฮาจั่งซี้นะ น้องเว้าสู่ฟังซื่อๆ ปกติแล้วเขาจะอยู่บ้าน จูเลียถึงจะบ่ได้ออกกล้อง แต่ว่าจูเลียช่วยแม่เยอะจ้ะ น้องไปซูเปอร์มาร์เก็ต จูเลียจะเป็นคนถือของขึ้นมาซอยแม่ จูเลียจะหยิบจับ แต่ว่าเขาบ่เข้ากล้องซื่อๆ เด้อจ้ะ นั่นล่ะ ตั้งแต่ว่า when mommy operation, you can help mom, right? Yeah? Yeah?
Yes.
Are you worried?
No.
You're not worried?
I'm a bit worried. A bit, maybe.
Yeah. นิดหน่อยจ้ะ เขาเป็นห่วงนิดหน่อย But you okay?
I'm okay, yeah.
Yeah, good boy. บายบายค่ะ ขอบคุณนะคะ พี่ๆ ทุกคน น้องมาอัปเดตเรื่องราวให้โทมัสว่า โทมัสมีคนดูแลแล้วจ้ะ โรงเรียนเพิ่นจัดหาให้ เพิ่นสิจัดการ เพิ่นถ่าเฮาบ่ได้ เพิ่นถ่าเฮาล่ะ แต่ว่าเฮาหาคนบ่ได้จ้ะ ครูเพิ่นก็เลยจัดการให้จ้ะ เรียบร้อยแล้ว โอเคนะคะ วันนี้ฝนตก แดดออก โอเค ขอบคุณครับก่อน เดี๋ยวมามี่จะพาโชว์ว่าช่างทำอะไรแล้ว น้องขอตัวนะคะ ขอบคุณมากๆ ขอบคุณจากใจ เดี๋ยวไปพ้อกันอยู่ซูเปอร์มาร์เก็ตมื้อนี้ โทมัสจะเป็นคนช่วยถือของ มาเบิ่งว่ามันสิหนักนะ เพราะว่าน้องถือของหนักบ่ได้ น้องก็จะให้ลูกสามีช่วยจ้ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายนะคะ
I'm gonna go.
เนี่ย เขาจะไปนั่งตรงนั้นจ้ะ เนี่ย อากาศจ้ะ อากาศดีอยู่จ้ะ มื้อนี้อากาศดีดี เห็นบ่ อากาศดีเติบ นี่จ้ะ น้องสิปลูกต้นไม้เลาะๆ นั่นแหม เดี๋ยวน้องสิพาไปเบิ่ง หม่องนี้เพิ่นสิเทปูนจ้า เพิ่นสิเทปูน เทปูนไปฮอดหม่องพุ้นเลยพุ้นล่ะ จ้า เทปูนไปฮอดหม่องพุ้นเลย น้องปลูกผักงามๆ จ้า เดี๋ยวน้องสิพาไปเบิ่งอันอิหยังเกาะ เขาเอิ้นน่ะ ใบบัวบกจ้า งามๆ เพิ่นสิเทปูนไปฮอดนี่ แล้วเบิ่งน้องบ่มีหม่องปีนขึ้นจ้า เพราะว่าเพิ่นบ่ได้เฮ็ดบันได น้องปลูกผักหลายอยู่ ตั้งแต่ว่าฝนมันตกก็เลยบ่ขึ้นไป เห็นบ่ อันนี้ก่องข้าวเอามาตากไว้ หม่องนี้สิปลูกต้นไม้เบิดนี่จ้ะ อากาศสิเป็นประมาณนี้ อันนี้คือสวนจ้ะ มีพี่เพิ่นถามว่าเฮ็ดสระว่ายน้ำบ่ ว่าซั่นว่า มันบ่อยู่ในโปรเจกต์นี่จ้ะ แล้วกะสระว่ายน้ำมันต้องขออนุญาตอำเภอ มันต้องขอว่ามันได้มาตรฐานบ่จั่งซี้นะ ความยาวความหยังมันเท่าใดจั่งซี้นะ ถ้าเบิ่งว่ามันสิเป็นจั่งใด คันมีสระว่ายน้ำปุ๊บ คันน้องไปอยู่เมืองไทยน้องให้คนเช่าบ้านบ่ได้จ้า เพราะว่าสระว่ายน้ำมันเป็นสิ่งอะไรที่ต้องดูแล ประมาณเนี้ยนะ เฮาก็เลยต้องมาคิดใหม่จ้า ถามว่าอยากได้บ่ อยากได้อยู่จ้า นี่ล่ะ นี่น้องเว้าสู่ฟังซื่อๆ เนาะว่ามันบ่ได้อยู่ในโปรเจกต์บ้าน โปรเจกต์บ้านคือมันเสร็จ คือของช่างคนนี้จั่งซี้นะจ้า นั่นล่ะ แต่ว่าคันเฮาอยากเฮ็ดใหม่ เฮาต้องขออนุญาตอำเภอใหม่ นี่ล่ะจ้า หลังบ้านจ้ะ หน้าบ้านบ่ทันได้แล้ว งามอยู่เด้จ้ะ งามอยู่ น้องว่างามอยู่ หลังคาเพิ่นก็สิเปลี่ยนให้จ้า แต่ว่าบ่ทันได้แล้ว ห้องครัว มักๆ ห้องครัวจ้ะ อันนี้ก็ห้องชั่วคราวซื่อๆ ดอกจ้ะ ชั่วคราวอยู่ บ่ได้เป็นห้องนอนห้องหยังดอก อันนี้เฮาบ่มีห้อง เฮาก็เลยมาอยู่ห้องนี้เนาะ น้องพาเบิ่งแล้วล่ะ ว่ามันเป็นจั่งใด บ่มีหม่องแล้ว มันก็สิฮกๆ แหน่จักหน่อยจ้ะ บ่มีหยังดอก ล่ะ ไป สิไปได้วันที่นี่ เดี๋ยวน้องสิพาไปซูเปอร์มาร์เก็ต ไป โทมัสเป็นตากล้องจ้ะมื้อนี้ ช่วยแม่ อุ๊บ What is that, Tom? มีอะไรหรือเปล่า ถูกรถเรา รถเยอะจ้ะ เพราะว่าพุ้นเพิ่นทำถนนจ้ะ ดูสิตรงนู้นเพิ่นเฮ็ดถนนจ้ะ มาดูถนนนี่ลูก อันนี้แถวบ้านจ้ะ แถวบ้านที่น้องอยู่จ้ะ เป็นลักษณะแบบนี้แหละ คนขายบ้านหลายจ้ะ หม่องนี้ก็สิเป็นขายเนื้อ ขายไส้กรอก ขายของ ขาย เขาเอิ้นเดรี่จ้ะ เขาเอิ้นเดรี่อยู่นี่ อันนี้ก็สิเป็นร้านกาแฟจ้ะ ร้านกาแฟ ขับไปในเมืองก็สิอยู่ประมาณ 5 นาทีนี่แหละจ้า 5 นาทีก็บ่ไกลปานใด ล่ะแถวๆนี่แหละฝนตกมื้อนี้จ้ามื้ออื่นก็ฝนก็สิตกมื้อนี้วันศุกร์ Come on ครับ หยิบเอาลูกเอาสวยๆนะครับ เออหยิบเจนโถ เออหยิบเอาลูก หยิบอีกครับ เอาอีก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  สำหรับพรุ่งนี้วันเสาร์จ้ะเอาอีกลูกเอาอีกหยิบอีก เอาสวยๆเนี่ย โอเคพอแล้วครับโทมัสถือเอา No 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 เนี่ยโทมัสวางที่นี่ครับโอเคเอาโทมัสเข็นรถเข็นโทมัสเข็นไปเลยครับ ไปเอาแมนดารินที่นู่นลูกแมนดาริน over there. No, no, it's New Zealand. Yes, New Zealand. อันนี้เป็นของออสเตรเลียจ้ะ ส้มออสเตรเลียกับนิวซีแลนด์สิบ่คือกันเห็นบ่ อันนี้จะออกอมเปรี้ยวหวาน หยิบเลยลูกดูด้วย เอาลูกสวยๆ เอาลูกสวยๆโทมัสคิดว่าสวย สวยๆ เอาอีกลูกเอาอีกนิดนึงเอาอีก one more โอเคเอาไปใส่ในรถพอเลย อะโวคาโดโทมัสไปหยิบหนึ่งอันนั่นอะโวคาโด one หยิบเลยลูกหนึ่งอันโทมัสจับดูว่ามัน soft หรือเปล่า โทมัสคิดว่ามันเป็นยังไงลูก อันนี้ลูกกำลังถูกจะเพราะมันเป็นฤดูของมันเนาะ ทำไมมันลูกดิบจังอ้าวโทมัส you can choose เลือกเลย เอาลูกไหนลูก ไหนมามีดูสิ มันเป็นตะสุกในอัสดา อันนี้เนาะ หนึ่งอันไปใส่รถ อยู่ที่บ้านมีอยู่จ้ะ อันนี้บลูเบอร์รี่สองอัน10 เหรียญจ้ะโทมัสหยิบเอาสองอันลูก two pack. Good boy. Yeah.
อันนั้นไม่อร่อยทอม โทมัสไม่อร่อยลูก เดินไปดูอีกช็อกโกแลต ช็อกโกแลตเยอะอยู่เอาอะไร ดูสิ ย่า เอามาดูสิโอ้น่าอร่อยไหม
Mm-hmm.
3 เหรียญเองจะถูกถูกเนาะ เอาอะไรอีก
I said I จะกินกับ กินกับ dark chocolate.
You like white chocolate?
Green.
Oh, you like green? Oh, that one green?
White.
Nut. You like nut green? Green is very good.
No, I like green mint.
อันนั้นเป็นอะไรมาดูสิ
Milk mint.
โอเค เออ อะไรอีก
Bye.
ไปโทมัสเดินได้ไหมโทมัสเดินได้ไหมลูก ช็อกโกแลตเยอะจ้ะ หมูจ้ะ13 เหรียญ เอาไปทอด13 เหรียญ15 เหรียญจ้ะ เอาไปทอดคือสิแซ่บแท้จ้าเอาไปทอด เป็นหมูกรอบไหมจ้า อัสดาอยู่ไหนลูก เฮ็ดเป็นหมูกรอบจ้า โทมัสกินไก่ไหมนี่ You want chicken?
Yes. I want the free range chicken.
You read ingredient อันนั้นเป็นอะไร ingredient?
Butterfield chicken.
Yeah.
Manuka honey and rosemary.
Okay.
Yep. Any applewood smoke.
Okay.
Any meat lye.
อันนี้อร่อยกว่า โอเค ไปเดิน เดี๋ยวมามิจะไปเอามิ้นท์โพก อันนี้ตับไก่จ้ะ ตับไก่ฟรีแรงตับไก่ โทมัสเอาใส่ในรถ ตับไก่จ้ะ นั่น มิน เออ นั่นแหละ ไหนดูสิ อ่ะ เดิน โอ้เบอร์เกอร์น่าอร่อยนะลูก เอาอะไร เอาอะไรครับ
I want the
ไปทางนู้นจ้ะ ทางนู้นค่ะ ไหนดูสิ You want chip? ดู chip
There's a lot of like, I think I
เยอะ เดินทางนู้นต่อไป
Mini.
ต้องให้เขาจ้ะ ให้เขาดีใจ อันนี้ที่เขาชอบจ้ะโรริโอเหลืออันเดียว อันเดียวใช่ไหม ไป ไปตรงนู้นไปเดิน เดิน
อือฮึ
นี่หยิบ หนึ่งอันวัน ครัวซองจ้ะ ปะ อะไรอีกโทมัสเอาอะไรอีก ครีมชีส
I have to go to ดูเอง
โอเค you go เขาอยากเลือกเองจ้ะ ทางนี้โทมัสครีมชีส
Cream cheese.
แน่
อ่ะ
มันเยอะจ้ะ โอเค หยิบเอา ข้างบนข้างบนน่ะ เออ easy ยะ เอาอันเดียวจ้ะเขาเลือกอันเดียว โอเค โอเค เอานะ
อือฮึ พอแล้ว
พอแล้ว โอเค good.
พอแล้วกลับบ้าน
ซื้อ bread เอาคุกกี้ you want cookie?
No.
You sure?
แบบนั้นก็
จับดีๆลูก อันนี้โอเคไหมโอเคเนาะ เบเกิล กินอะไร กินขนมปังจ้ะ
ขนมปัง
โอ้คนหลายจะมื้อนี้ยุ่งมากเดี๋ยวน้องสิขอตัวกลับบ้านที่แรกว่าสิไป ฟรีดอมก็ไปซื้อผ้าปูที่นอนสงสัยน้องสิบ่ได้ไปจ้ะเพราะว่า สั่งพาสเซอร์เพิ่นอยู่บ้าน บ่อยากให้เพิ่นอยู่บ้านผู้เดียวโดนจังซี้นะเที่ยเพิ่นมีธุระ ไปเพราะว่าเราบ่ได้ล็อกบ้านจ้ะ เราก็ขาปวด เนาะเท่านี้ละจ้ะขอบคุณหลายๆด้วยค่ะบ๊ายบายอ่ะสวัสดีครับ ตึกใหญ่ๆนี้จะเป็นตึกสถานทูตจีนจ้ะ China นี่จ้ะ China Embassy อันนี้ก็จะเป็นสวนดอกไม้จ้ะสวนดอกไม้ที่น้องพามาเบิงทิวลิปจ้ะ สวนดอกไม้ ยางเยอะๆจ้ะหมองนี่จ้ะ แล้วก็ถนนนี้ก็จะเป็นทางขึ้นไปบ้านน้องจ้ะ ทางขึ้นบ้าน สงสัยเพิ่นสิหาหมองจอดเด้นี่ เพิ่นจะหาที่จอด มีที่จอดเยอะๆทำไมเขาไม่จอด เอาหูคาคาว่ากำลังจะออกจ้ะ อันนี้แถวบ้านจ้ะ ตรงนี้เขาก็จะขายเชอรี่จ้ะขายเชอรี่ นี่โทมัสนี่ขายเชอรี่จ้ะ นี่เขาจะขาย นี่แหละจ้ะทางขึ้นบ้านบอกอีกบ่โดนก็สิฮอดบ้าน น้องให้เบิ่งว่ามื้อนี้อากาศมันบ่ค่อยดีจ้ะฝนตก แต่ว่ามันบ่หนาวจ้ะมันเข้าฤดูร้อนแล้ว เกือบแหละเกือบจะเข้าฤดูร้อนแล้วเกือบจะเข้าซัมเมอร์แล้วจ้ะ ช่วงนี้ซูเปอร์มาร์เก็ตคนหลายน้องโชคดีเข้าไปแล้วมันบ่มีคน บ่มีคนหลายแต่ว่าน้องออกมาเขามีคิวแล้วจ้ะเขาต้องต่อคิว เนาะ บายบายเด้อจ้ะเด้อบายบายขอบคุณค่ะเจอกันใหม่ คลิปต่อไปค่ะขอบคุณค่ะ โอเค ยกไปครับอันนี้หนึ่งอันนี่ ไป ทีละอัน มันหนัก Go keep going.
Okay.
Go.
I won't help, but I'll do it.
หนักหรือเปล่า Heavy?
หนัก
Little bit.
หนักแล้ว
หนักนิดน้อยกว่าหนักมากมาก
หนักมากมานิดเดียว
<laughs> อยู่กินเยอะไปเลย อันนี้ไม่หนักมากระวัง egg นะลูกนะ egg
เออ
มันมี egg นิดหน่อย Let's go.
อ๋อ
เก่งจ้ะ เขาเก่งอยู่จ้ะไป ปกติจะเป็นจูเลีย <laughs> มาลูกเอาไปวางไว้ตรงนั้นให้มามีปะ เนี่ย เปิดประตูก่อนมาเปิดประตูก่อน Shut open ประตู เนี่ยโอเคครับ โอเค ไป ทีละอันนะลูกมันหนักนะโทมัสหนักไหม โอ้ เก่งจังเลยครับเอาวางที่นั่นแหละ kitchen kitchen อันนั้นเยอะ เยอะ ในที่สุดเราก็มาถึงบ้านจ้ะ Thank you Tom
You're welcome.
อันนี้คุกกี้ จ้ะ นี่แหละจ้ะอาหารเดี๋ยวน้องขอเก็บสัมภาระก่อน ขอบคุณมากๆครับ
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณกันนะครับ
พี่พี่ป้าป้า
พี่พี่ป้าป้านานา
น้องๆเพื่อนเพื่อน
น้องน้องเพื่อนเพื่อน
ขอบคุณที่ติดตาม
ขอบคุณคุณติดตาม
ให้กำลังใจ
ให้กำลังใจ
โทมัสนะครับ
โทมัสนะครับ
บาย
Bye.